สบายดีพี่น้อง เมื่อสุขุสุขวนเด้อสุมองสุบอนมื้อนี้กับพ่อกันคือเก้าพี่น้อง อยู่บ้านบ่าวผู้ไทยคือเก้า มื้อนี้ก็บรรยากาศแดดนะพี่น้องเนาะ โหแสงแดด มื้อนี้แม่น้องวายุมาดิ้นน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาดิ้นพร้อมมาเอาห้อยพร้อมพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าห้อยลายเขาก็เลยมา ถือโอกาสมาเยี่ยมน้องสายก็เลยมา งมห้อยพร้อมนะพี่น้องเนาะ ได้ห้องติดไม้ติดมือมือพร้อมนะพี่น้องเนาะ แต่มีหู้ว่าสิได้หรือไม่ได้นะพี่น้องเนาะแม่น้องวายุก็เว่าไปก่อน แต่ว่าบ่าวผู้ไทยนะเพิ่น เพิ่นว่าลายเขาก็เลยมา มาเยี่ยมแล้วเขาก็เลยจะมางมเบิ่งเนาะมื้อนี้มันแดดได้เด้ คันมือมันหนาวเขาก็มีกล้างม อันนี้ก็สิเป็นตรงไฮ่ทงนาเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง มางมหอยพร้อมซ่อนกุ้งพร้อมหาอยู่หากินอยู่บ้านบ่าวผู้ไทยมื้อนี้พี่น้อง มาบุกบ้านเพิ่น เนาะ มามาดิ้นพร้อมมาหาแนวกินพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาเพื่อมันคุ้มมื้อนี้นะ <laughs> เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่น้องวายุได้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะเว้าเปิ้ผิดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ผู้บรรยากาศก็แดด มื้อนี้นะเขามาก็ไล่ขนอยู่นะพี่น้องเนาะ มาดิ้นนำเพิ่นพร้อมเนาะแล้วก็มาหากินพร้อม ว่างๆเนาะ มันก็ไกลกันเติบบ้านนะคะเนาะดนๆก็มาเพาะเถิกหนึ่งคันยามาคู่มือมันก็ไกลโพดเนาะ ป้าพี่น้องเว้าไล่ค่ะ เหงาเนาะผู้ เขาพอน้องวายุเพิ่นหลงมือเลยพี่น้อง นำไปเบิ่งนำกันพี่น้องปะ นี่แหละพี่น้องทงหนาทงไฮทงหนาเพิ่นเนาะ น้องนำก็อยู่ผู้ น้อง กุ้ง สาเพิ่นว่ากุ้งละลายช่วงมันหนาวนะเนาะแต่ว่าเฮาพันมีกล้าลงตี้มันหนาวเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้โอกาสได้มื้อนี้มันฮ้อนๆแด่มาพอดี เฮาก็สาเจอก็อย่ามาดิ้นอยู่คู่มือเนาะพี่น้องแต่มันก็มาไม่ได้เพราะว่า บ้านมันก็ห่างกัน บรรยากาศก็พอดีอบอุ่นมีฮ้อนมีหนาว แต่ค่ะคันออแดดก็ฮ้อน ผู้หลงเราวับผู้วับพี่น้องเอ้ย ใส่กันแล้ว บ่าวผู้ไทยนะเพิ่นมีได้มาเนาะพี่น้องเพิ่นเผา เผาอันหนูสายเพิ่นเนาะแล้วเพิ่น ก็มีคอยว่างเขามาเองเนาะ มันก็ไม่ไกลเด้พี่น้อง จากน้องกับจากบ้านเพิ่นแค่นี้เด้นี่ เขาก็เลยมาเองเนาะ ข่าวแล้วสอดหวาดได้นิดนึง <laughs> ผู้ ได้บ่ได้บ่ นานมีได้อึดพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เพิ่นว่าไม่อึด พี่น้องใส่กันละยุ่มยำยุ่มยำ
เด้อมาหาซ่อน
มาหาอยู่หากินมาดิ้นแล้วก็มีต้องอัน อันนั้นอ่ะมันคุ้ม
เที่ยวแล้วเฮ้ยได้แหลมได้ไง ป้าไปอยู่กับผู้ชายหลงก็ได้ อันนั้นไม่มีเรื่องหลงแล้วก็พอ ไปหลง
ลงยี่หอยนะ
ป่านั่นป่า
ไอ้ป่าเล่งเข้านั่นพุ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 ่น
ลึกจะรีบป่าเล่ง
ป่าเล่งเขาเจ้า ว่างั้นหมาตอนไหนก็เต็กแล้วว่าโดดจนว่าป่าโลงเขานะ
โอ้ยป่าเล่งกับผู้เมียผู้ข้าผู้ข้าเอาไหม
เขาเถอะน้องแฟนกับปลาเล่งค่ะได้บ่ไม่ได้พูดอย่างนั้น
แม่
อ่ะมันเข้าบ้านได้เนาะ
น้องแฟนอันนี้เราคือมันมันตั้งตามันอยู่
พอน้องมาอยู่กับกองก้นใช่อยู่
กล่องน้อยน้อง
หนุ่มห้อยก็ต้องกองก้นตัว
<laughs> งมห้อยแล้วกองก้นกูดูเพิ่นกองห้อยอีกบ่
ที่ไม่เชื่อเบิ้งซื่อๆไม่มีจังหวะ
โอ้ก็กินนอนกันลายอยู่
ลายปากขี้นอนแต่อีแซ่
แม่เขาได้อันเดียวเลยค่ะ
อะ
คืออะไร งมมีคักได้งมมือเดียว ถือเด้อ
เป็นนั่นแล้วสู้
เบิ่งเลยเด้อ
ลืมว่าสำบายดีบ่พี่น้อง
ลืมสบายดีพี่น้อง มาแต่งมห้อย
อากุ้งอะ
ปวดแหง แล้วสุกก็มาซื้อทุกอย่างเฮาป้าติล่ะ ไป ปลาจีน
อากุ้งอะ เอากุ้งมาเก็บเอา
ป่าไล่เลี้ยงเราไล่วางห่างกันเด็ก
เอาหมอ
ป่านหมูปลาขี้นอนนี่
เอาหมอ
เสียเสียวอยู่
เออ
ปลาท่านเถานับเลงนะมีเติบ
เติบแล้วแบบนี้
นี่พี่น้อง
มันเป็นหนาในนี้นะเต็กแล้ว
หยมงมข้าวเดียวพี่น้องพอน้องอายุงมข้าวเดียวได้บักลายๆหนึ่ง ถือชุกถือถือ ไปอันนี้น้องที่สุกสบายดีป้าลุงได้ตี้สุก <laughs> น้องสีสุกถือเอาละแม่กระตานั่นเลย ถือเอาถือเอา ถือปั้นปั้นแล้วพะเยอะนั่น
โอ้จะอ่อนป่าเขาดูดิ เขาจะป่าจีนเนาะ
ป่าเขาลายไหน โอ้ยประเด็นนะโดดไปอีกแล้วนะ
เอา เก็บเอา
ชุกมาเก็บนะถือกระตานี่ร้อย มีเก็บห้อยพอไหมนี่ เก็บห้อย
อ่ะถือกระตาอ่ะเจ้ามา
สบายดีป้าลุงด้วยลูกสบายดีก่อน
ทิมอ่ะถือกระตา
สบายดีพ่อพี่หันมาพี่สบายดีกันหัน สบายดีป้าลุงเบาแก้มแตะนี่นะ
นี่นี่ คุ้มเดียวอ่ะ
อ่านนั่นๆเก็บหอยเก็บสกตาบัดนี้
ปงไว้กระตา
ป้าน้องควันเก็บละไวๆพูน ได้พอแกงแล้วข้าวเดียว
บอกแก
สมหอยเขาลายอะไรได้
พอละน้องละลายจังไปน้องนะ
โอ้ยชุกเนาะมึงอย่ามา
ป่านะคะโดดอยู่จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มนะพุงนะ ป้า
มันตื่นค่ะ
ปลาจีนบ่มันละมันเต้นเนาะ
เออปลาจีนนั่นมันเต้นมันหมักมันหมักเต้น
ปลาจีนมันหมักเต้นได้พี่น้อง
ปลา
ตาคือแท้ๆเนาะสบายดีป้าลุงไหมควัน
เอาเอาเอา
ควันข้าว
เอามาเอาอีกแล้ว
พูดไปเอาน้ำหนายพูดเลย อยู่นี่โหหนึ่งนี่ลูกนี่ห้อยนี่ละสุกละงมนะเริ่มมีเจนถอนห้อยนี่ บักใหญ่ๆหนึ่งเอา ถือ มันนะเธอ
มันอยู่
นี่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 หัวหนึ่งนี่นี่นี่ ลายหอยเขานะคะอย่างว่าลาย
อืม
ลุงอันคำลุงอัน
คนเดียว
ได้อยู่หรอวะป่าแล้วนะเราก็ซ่อนอยู่เลย
ปลาดุกตึง เก็บเอาไป ปลาดุกตัวนี้
ถือปลาดุกบ่ ยกให้เบิ่งดู
ปลาไหน
ป้าดพี่น้องปลาเลี้ยงเขาน่ะลายอีล้อมัน
ปลาไหนปลาทับทิมมานะ
มันหู้เนาะงมได้ติปลาทับทิมเขานี่พี่น้องจับคอจับเบิ่งก่อน
งมได้เชย งมได้เชย
มีแมนมาเอาเด้อพี่น้องคอจับเบิ่งซะก่อน
ปล่อยไปคือเก้าพี่น้อง กินนี่ก็
ป่าเขาลายไอ้ลิพพี่น้อง
ก็ยังได้เมื่อกี้นี่ก็ไปละ
โอ้ชมว่าป่าเลี้ยงเนาะ คันปลาดุกปลาพี่นั่นน่ะสิเอาอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นป่าเขาเลี้ยง
โอ้ยคันคันจะได้นี่มันที่ยาก
เสียงตีกลองแหลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันสิ้นบ่จังตีกลองแหลงหรือเปล่า อ๋อเจ็ดคำบ่ วันพระเนาะพี่น้องวันพระน้อยเหมือนว่าพระใหญ่ น้องเขาก็กว้างสะอาดสะอาดนี่ได้พี่น้อง มีได้น้ำได้ปีเลอนะ เก่งอุลุอะไร โอ้ยน้องซีสุกกับพี่น้องเอ้ย มันขนาด น้ำก็ใสๆเนาะ ผู้ซ่อนก็ซ่อนผู้งมก็งมดับนะบ้านนี้
เราว่าห้อยอยู่ถึงลายบอกคง
เออสาลาว่ามือน้องว่าห้อยลายอยู่หั่นนะมึงได้ปลาขี้นอนนะยายหยิบแบบหยิบอยู่นะ มานบ่ยายมานบ่ มานมานพี่น้องมาน พอน้องอยู่เต็มกลับมาแล้วพี่น้อง
ได้มาแล้วพี่น้อง
พี่ข้างพี่มันมันมันเมินพี่น้องเริ่มตา
นี่พี่น้อง
อันเลอโฮลูกอะพี่น้อง
พอดีพอดีซ้ำนี่พอดี
เนาะมีโลกมีน้อย
น้อยลงปนกันไป
เอ้า
เสื้อนี่เหรอวะ
หือ ไปเสื้อผู้
มาฟันมา
มาคือพอ
มาเบิ่งกุ้งพี่น้อง
เอาข้าวข้าว
นานถืออีได้เนาะ
ให้แม่หน่ายเป๊ะเลย
แยงกะหาดพอแยง
โอ้ยสั่งได้ไงกะหาดเนาะ
เสื้อน้ำยันมันตายพี่น้อง
เอาตะกี้เนาะ
บ้านไก่เนาะยันมันได้มันสิตาย พอน้องมาอยู่ในแผนก งมหอยพี่น้อง
น้ำคุณแล้วฮะมีเห็นแล้วบัดนี้
เอาก็งมตวดตวดตวดเอาหรอกวะ
ลงตัว
ค่ะได้วันแหนมห้ามันจะเป็นงมอ่ะเนาะพี่น้อง
เอาตีนงมมา
เขาเขาเคี้เคี้ไปเขาก็มันกระทือตอกตอกเชื่อมือเชื่อตีนเขาก็ได้แล้ว
หน้าน่ะตีนงม
งมหอยนะพี่น้อง
ตีนงมก็ได้อยู่
โอ้ยบาดนี้แดดแล้วพี่น้อง แดดแล้วแดดแล้ว
มัน
ขณะนี้กำลังสาม โมงบ่
มันมีลงมันเลิกย่ำเหลอ เอาไว้นะมันมีลงลงย่ำเหลอ
เอ้าพูนป่าละเสียงติบ
เดี๋ยวเป็นความเมื่อ
ป่าเขาลาย ป่าเขาลายอีหลียอมรับ งมห้อยกระทืบป่าเซยเลย โอ้ยหอนแดดพี่น้องบัดแดดเอาหลักกระแห้มมาได้ หมูก็ไม่ได้เอามา แหน่
ปลาดุก
ปลาดุกเข้าพี่น้องกุ้งกระลาบสาบพี่น้องเอ้ย ลาบซาบ
ยังรถ
จับดูบางอันมันจะเป็ดนะ
เดี๋ยวมันชับมือลูก
เออ
เอ้
จะไม่
ไม่
ย
ได้ไปแล้วมันนี่เชียว
บอกเออ เจ้าจีว่ามันธรรมดาบ่
ให้ย้อนนะเชียวใจ
ป้าดบางเลยนะกุ้งแล้วเต้นอยู่ดองดอง
ขนาดตัวซ้ำนี่หนึ่งมือนี่ก็คันได้ถือแล้ว
อืมเลือดออกเลย
หันซ้ำไปเลย
เอ็ดลูกเอ็ดถ้าพออันหักก่อน
เอาป่านี่ออกซะก่อน เฮ้ยกุกเฮ้ยอยู่อันเก็บกุ้งช่อย
อ่ะถือ เก็บกุ้งเก็บกุ้งพี่น้อง
เก็บกุ้งเก็บกุ้ง
กุ้งหลายกุ้งหลาย
เอาปลาบ่
ย่านย่านย่านปลาดุกย่านปลาดุกนี่ไหนคะย่านปลาดุกนี่ย่านปลาดุกสับมือ
ถืออยู่ได้พี่น้องแต่ว่าโอ๊ย
โอ้ย เอาไหม
จากเอ็ดปลาใหญ่นี่ก็ดิ้นเด้
คุบคุบคุบหักโหมันนะนะ
ปลาดุกน้อยสติกาไม่ได้ปัญญาเอาได้เอานี่
มา มามามื้อนี้นะมามื้อนี้นะคุ้มขนาดเนาะ
มาดิ้นพร้อมมาหากินพร้อม
ได้กินทั้งส้มได้กินทั้ง
หัก
หอย
หักมือเดียวเขาเป็นเฮ้ยกระทาเขาดีเว้ย
<laughs>
ได้เอา เอาเถอะละเอาอันนี้เออเขาพอหักแล้วก็นึง
หาคือเดียวปัดผาดนะเสือเก้ยบ่
ก็พอหักจังเฮออันอายุจับ
โอ้ยกันตัวลง
สานมึงดูอ่าพี่น้องเอาสานได้ลาย
เขาก็ปลาขอน้อยกระถือ
อ่าพี่น้อง
แล้วปลาขอน้อยเนาะ
หาอุ้ยช่วย
อายุจับหุ่นเทิน
อุ้ยช่วยอุ้ยช่วยอย่างอีได้อยู่ห้าทางนะมีมันได้
โอ้ ได้วัน
เออ
ก้อยพอดีแสบกุ้งทำนี้เนาะ
นี่ได้ลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ก้อยดิบนะพอดีเป็น
เสือหอมเสือส้ม
เออ มีต้อง
เออถ้าเก็บมาเกาะเด้อ
เสือมาเกาะหอม
มีต้องแบบมี
เอามาเกาะได้เอาบ่มีได้ไปมาเกาะ
ๆได้มาเกาะเต็มที่
มีแบบมีต้องต่ำมันเนาะ
นี่พี่น้องห้อยเขากะ พอดีงามได้ลายอยู่ได้
เก็บ เสืออ้อนี่หอยนี่เก็บอ้อ
อืมได้เติบประมาณ
นี่นะ
ประมาณช่องร้อยกว่าโห
โอ้ย
คำนวณได้
คำนวณอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โซให้พี่น้องเบิ่งแหน่ผู้พี่น้อง
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องก็อาหารแหลงเขา ได้ครบเรียบร้อย
เห็นหน้าเลยที่
เนาะ ผู้ดักเขาเยอะเห็นหน้าอีกหน่อยน้อง
นี่พี่น้อง
นี่นี่ผู้ช่อน
นี่
นี่ผู้ช่อน นี่ผู้ช่อน
<laughs> เพิ่นก็ย่านแล้วนะ
โอ้
มันก็จะเอากล้องนะ
เอออย่าเข้ากล้อง
เอาอยู่นะฮุบมาเชื่อกัน
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสนี่นะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม ช่องแม่น้องวายุเนาะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดีเด็กๆ
สบายดีป้าลุงแม่อายุ
สบายดีเด็กๆ
เออสบายดีเด้อเนาะ
อายุได้สะ
อายุยังเก็บหอยยังเก็บกุ้ง
เก็บกุ้งอายุนะเก็บกุ้ง
ยังมีว่าง
เนาะพูดพี่น้อง
อย่าดิ
ไปแล้วพี่น้องค่ำแล้วเฮาเหมือแล้วเป็นนี่เนาะ
เออได้อยู่ดอก
ได้แล้วต้องถ้วย
ได้อาหารแหลงเลยพี่น้องขอขอบใจเมื่อสักครู่สุขนเด้อที่เฮามาเบิ่งมาสม
ถ้วยนี้ได้อยู่ดอกได้อยู่ ถ้วยตาไก่
เอาอีกจักหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามเด้อ
ถ้วยตาไก่นี่ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวโซนของโจรลูก
กูรู้ว่ากดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิมีผ่านคลิปหน้า
ได้ถ้วยมาตูมนะมันได้ถ้วยมาตูม
ปะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแหงเมื่อสักครู่สุขนเด้อ สบายดี
เอามาเอามา
มาไอ้